วันชิวอีกหรือวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีน หลายพื้นที่มีการเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคัก โดยจุดใหญ่ในกรุงเทพมหานครอย่างในย่านเยาวราช มีการจัดกิจกรรมมากมาย ซึ่งล้วนสะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีน ผ่านการแสดงและเครื่องแต่งกายที่มีสีสันสวยงามโดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน ปีวอกทอง มงคลยิ่ง ลาภพูนทวี โดยจัดตั้งแต่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา ไปจนตลอดถนนเยาวราช เพื่อเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่จีน และฉลองโอกาสครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศด้วย โดยในส่วนของบรรยากาศภายในงานนั้น มีการจัดตกแต่งถนนเยาวราชด้วยโคมไฟจีนสีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ประชาชนที่ร่วมงานยังจะได้ร่วมชมการแสดงการเชิดสิงโต สิบแปด หัว สิบแปด มงคล ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
เพราะมันเป็นเทศกาลของคนจีนเรา เราต้องรักประเพณีของคนจีน แล้วมีสีสันไหว้ไหว้พระเก้าวัดมีมงคลนะ แล้วไหว้แล้วเป็นสุข ลูกหลานเจริญก้าวหน้า
พาครอบครัวมาไหว้พระแล้วก็เสริมสร้างสิริมงคลให้กับครอบครัวครับ ก็ปีหนึ่งก็จะมีสักหนึ่งครั้งที่มีการจัดงานอย่างเงี้ยครับ
เราก็มากันทุกปีอยู่แล้วกลุ่มเราจะมาทุกปี แล้วก็มีความสุขสนุกมากแล้วแต่ชุดนัดกันแต่งชุดกี่เพ้ามารู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของการจัดงานปีนี้ คือการอัญเชิญเทพเจ้าแห่งความมงคล พระกษิติคันพะโพธิสัตว์จากเมืองจิ้วหัวซาน หนึ่งในสี่ยอดภูพุทธบรรพตจากสาธารณรัฐประเทศจีน มาประดิษฐานภายในบริเวณงาน เพื่อให้ประชาชนได้เข้าสักการะขอพร เสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต และด้วยปีนี้เป็นปีนักษัตริย์ปีวอก ศาลเจ้าคู่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ยังได้มีการอัญเชิญเจ้าพ่อเฮ่งเจียองค์แรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นปางไต้เสี่ยฮุกโจ้ หรือปางสำเร็จเป็นอรหันต์แล้วประทับนั่งขัดสมาธิบนดอกบัว มาประดิษฐานในงานเพื่อให้ประชาชนได้กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
อ่าปีนี้เป็นปีมหามงคล ก็คือเป็นปีวอกของสมเด็จพระราชินีเราครับ แล้วก็มีชาวจีนเขาเชื่อถือว่าถ้าวันนี้มาสักการะเฮ่งเจีย ก็จะคุ้มครองพวกที่โรคที่เกี่ยวกับชงทั้งหลายอะครับ
ก็ได้ไหว้ครับมันก็ได้ยืนไหว้ข้างนอกครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วรู้สึกว่าตัวเองสบายใจขึ้น เพราะเราเองก็ชงเหมือนกันแต่ชงน้อยหน่อยหนึ่งไม่มาก แต่ยังไงก็ได้มาไหว้ก็โอเคแล้วครับ
ไม่เพียงแต่ที่ถนนเยาวราชเท่านั้นที่มีประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก แต่ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารหรือวัดสามจีน วัดไทยเพียงวัดเดียวในย่านนี้ ซึ่งเกิดมาจากความศรัทธาของชาวจีนสามคน ที่ได้ช่วยกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา มีความโดดเด่นในเรื่องของพระสุโขทัยไตรมิตร หรือหลวงพ่อทองคำที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก โดยองค์หลวงพ่อนั้นเป็นทองคำแท้บริสุทธิ์ทั้งองค์ และยังได้รับการขนานนามว่าเป็นพระทองคำที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก และนี่เองที่เป็นจุดที่น่าสนใจของประชาชน ที่ต่างแวะเวียนกันเข้ามาขอพรจากองค์พระทองคำ ซึ่งปีนี้นับว่าพิเศษมากกว่าทุกปี โดยทางวัดได้มีการจัดสร้างเหรียญเจ้าพ่อเฮ่งเจีย โดยได้รวบรวมโลหะธาตุที่เป็นมงคล อธิษฐานจิตปลุกเสกจำนวน ห้าพัน เหรียญ เพื่อแจกจ่ายเป็นของที่ระลึกของขวัญมงคลสำหรับผู้ร่วมงาน